เดี๋ยวเราจะมาขึ้นท่อน intro ก่อนนะคะ วางมือที่ D position นะคะ แล้วเล่นตามที่ครูบอก ลาซอนลาซอนฟา เลฟาซอนลา ลา ซอนฟาซอน ลาซอนลาซอนฟา โอเค เดี๋ยวมาก็มาดูอีก ท่อนนี้นะคะ พอคำว่าเลฟาซอนมีนะคะ ให้เล่น เล่นอยู่ในตำแหน่ง D position แต่ว่ามีตัวสุดท้ายให้เล่นนิ้วโป้งนะคะ เลฟาซอนมี มีจะขึ้นใช่ใช่ลองดูใหม่นะคะ อาวางมือที่ D position แต่ว่า จบตัวมีให้กดนิ้วกดด้วยนิ้วโป้ง เลฟาซอนมี อ่ะเสร็จแล้วเอื้อมไป ตัวโดนะคะ โดส่งให้ใช้นิ้วชี้กับ นิ้วชี้แล้วก็ เลเป็นนิ้วกลางนะคะ โดเลลาโด ลาโดเลฟา แล้วก็ ขึ้นไป D position นะคะ เป็นเสียงสูง ลาซอนลาซอนฟา ซอนฟามีเลมี ต่อไปเราก็จะมาเรียนคอร์ดนะคะ เราจะเห็นนะคะมีทำนองแล้วก็มีคอร์ด วิธีง่ายๆนะคะทำนองส่วนมากในเพลงเขาจะแบ่งโน้ต เป็นกลุ่มละสองจังหวะอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะโน้ตครึ่งจังหวะสี่ตัวก็ได้สองจังหวะ อันนี้กลุ่มนี้ก็สองจังหวะ สองจังหวะสองอันนี้ยากเรื่องการแบ่งกลุ่มนะคะ แล้วก็ค่อยมาเรียนทฤษฎีกัน แต่ง่าย ๆเลยนะคะ กดสองจังหวะตามที่ครูหยกบอก อย่างนี้นะคะพี่จิงต้องมองโน้ตกด F ฟาลาโดนะคะ แล้วกดลาซอนลาซอนฟา ตามหมายเลขอ่าตามตามหมายเลขที่คุณครูเขียน อ่ะพร้อมอีกทีค่ะ ลาซอนลาซอนฟา อ่ะต่อไปเตรียมฟาลาเลไว้ค่ะ แล้วเห็นเลขที่คุณครูทำนะคะ
ค่ะ
กดฟาลาเลก็ อ่ะยังยังค่ะต้องต้องให้ตัวนี้มากัน เลฟาซอน ลา อ่ะลองดูอีกสองห้องนะคะ
ค่ะ
สังเกตเลขนะคะ เลขหนึ่งเลขสองหนึ่งสองคอร์ดที่ใช้คือ ฟาลาโด และฟาลาเล โอเค เคค่ะ เริ่มใหม่นะคะ หนึ่งสองสาม ลาซอนลาซอนฟา เลฟาซอน ลา ง่ายไหมคะ อ่าคอร์ดที่จะใช้นะคะครูก็จะเขียนเลขหนึ่งสองหนึ่งสองให้อ่าคอร์ดฟาทีเรคอร์ด
ง่าย
B flat ลง ค่ะกับมีทีโดค่ะลองจับมีทีโด อ่ากับมีทีโด อ่าคอร์ดก็จะมีสองตัวนะคะ ต่อไปนะคะหนึ่งสองสาม ลาซอนลาซอนฟา เรฟาซอน มี แล้วก็จะมีคอร์ด F และคอร์ด D minor พี่จิงจำได้นะคะ
อือฮึ
ครูหยกจะขึ้นโน้ตมาก่อนสามตัว โดเรลาโด ลา โด เลขสองกดด้วย โดเร ฟา กดอีกครั้ง อ่าสังเกตไหมคะมันจะมีเลข หนึ่ง เออ เลขหนึ่งสอง นำมาก่อนสามตัวอ่ะเตรียมคอร์ด
หนึ่งสองนะคะ
F และคอร์ด D minor ในใจเราไว้นะคะ อ่ะครูหยกขึ้นมาก่อนโดเรลาโด ลาโด เร ฟา ลาซอนลาคอร์ด B flat ฟา B flat คือฟาที่เร อ่าเอาใหม่นะคะขอตรงนี้ใหม่ อ่าเราเตรียม B flat และอะไรคะ ซี เซเว่น ไว้ไว้นะคะคิดคิดอ่าต่อไปครูหยกขึ้นมาสามโน้ตกัน ลาซอนลา ฟา แล้วก็ กดซอนฟา มีเรมี อ่าจะเห็นนะคะว่าคอร์ดมันจะใช้เป็นชุดๆก็คืออย่างชุดแรกเป็น F F คู่กับ D minor B flat คู่กับ ซี เซเว่น แล้วก็มาเหมือนเดิมเห็นไหมคะ F คู่กับ D minor B flat คู่กับ ซี เซเว่น ถ้าเราจำสูตรคอร์ดบ่อยๆเราก็จะทำไมคะ เล่นคล่องเอง